กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับผม YeaSayRuai นะครับรายการที่ไปเยกีจานนะครับผมก็วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วสำหรับเกม Sniper vs Thief นะครับ โอ้ยโทษที อันนี้ลมขึ้นจริงนะก็ เป็นเกมที่แบบเล่นมาตั้งแต่โอ้นู่นช้านานแล้วโอ้โห3 ปีที่แล้วช่างแม่งโอเคกดเลย นะครับเป็นเกมนี้เป็นเกมแนวแบบว่าให้ผมเอาชีวิตรอดจากมือสไนนะ ดูว่าผมจะรอดหรือเปล่านะผมจะใช้วิชาในการหลบกระสุนแบบพลิ้วไหวไง ใช้วิชาหลบกระสุนแบบพลิ้วไหวไง นะครับก็เพิ่งเล่นออนไลน์เสร็จนะผมนะโอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเริ่มเล่นกันเลยครับผม นะโอเคกดแล้ว โอ้เกมในตำนานนะครับง่ายๆเลยเอ้ยมาแล้วโอ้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 จะพาไปไหนโอ้อ๋อรอเพื่อนเหรอเฮ้ยเกมกากเกิดผมชื่อเกมกากนะท่านผู้ชมนะคนอื่นก็น่าจะเป็นคนในออนไลน์นะ ข้างบนชื่ออะไรบอมบอมโอ้โหนะครับ ชื่อแม่งแต่ละคนแม่งโคตรโหลเลยนะครับโอ้โหดูครับโอ้โหโอ้โหขับรถมาแล้วโอ้โห ซึ่งเมื่อก่อนนะครับการที่ผมเล่นเกมเนี้ยผมเล่นตัดต่อได้เหี้ยมากครับ ผมตัดต่อเอฟเฟกต์ได้เหี้ยมากเฮ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วนะครับแล้วผมจะยิงหลอกล่อมันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยจ้าเอ๋ยิงโดนไหมไอ้จ้าเอ๋ เฮ้ยไปก่อนเลยเว้ยไปก่อนแล้วไอ้เชี่ยยิงให้โดนดิเชี่ยโง่เอ้ยไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยเจ็บโอ้ยมึงไปดิเชี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยบาดเจ็บเอ้ยเย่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 ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆเดิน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 ไอ้เชี่ยเอาละครับเพื่อนตอนนี้เพื่อนผมไปตรงนู้นกันหมดแล้ว เอาไงดีวะเอาไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ยยิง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 มันซุ่มยิงผมมันซุ่มยิงผมไอ้เชี่ยเชี่ยมือสไนโง่เอ้ยไม่โดนกูหรอกไอ้เชี่ยกระสุนเดียวอ่ะ นี่ไงไอ้เชี่ยไปตรงนี้แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้วรถบรรทุกอาหารเชี่ยพ่อมึงเชี่ยไม่ทัน โอ้ยเชี่ยเพื่อนแม่งหลบหนีกันหมดแล้วเหลือแค่เราคนเดียวนะครับสรุปเราตายหานะครับ โอ้เวรกรรม เพื่อนมาไม่ครบไอ้เชี่ยคอตกเลยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าเลยเอาติดคุกกับกูอ๋อนี่กูนี่หว่าไม่ใช่เพื่อนโอ้กูติดคุก เวรกรรมเงินไม่ได้ด้วยเอาใหม่ เหี้ยแม่ไม่น่ากวนตีนมือสไนมันมากเลยว่ะเหี้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เหี้ยแม่อย่างนี้ต้องกวนตีนให้หนักๆไอ้เหี้ย เหี้ยแม่โอ้โหโอ้โหหมดแล้วโอ้โหเกมกากเข้ามาแล้วโอ้โห เกมกาก no clan มี clan ด้วยเหรอไอ้เหี้ยเกมนี้โอ้โหสร้าง clan ไปแข่งระดับประเทศเลยไงโอ้โหมาแล้วไอ้เหี้ยแต่ละคน กูอ่านไม่ทันอ่านชื่ออะไรอะไรเนี่ยมันก็จะมีหลายด่านนะไม่ใช่แค่ด่านธนาคารนะ นะมีด่านโตเกียวทาวเวอร์นะอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเคยเห็นนะ โอเคโอเค เดี๋ยวเล่นดีๆแล้วครั้งนี้เอ๊ะเดี๋ยวอยู่ไหนมือสไนเอ๊ะเจ๊เอ๊ะเจ๊เอ๊ะเจ๊ อยู่นู่นนั่นแหละเอ๊ะเจ๊เอ๊ะเจ๊เอ๊ะเจ๊ยิงไม่โดนดี ไปนู่นก่อนแล้วเว้ย ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยเอ้ยเพื่อนตุ๋ยหลังมึงไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูออกหลอกล่อเองเดี๋ยวกูหลอกล่อเอง ไอ้เหี้ยเฮ้ยหลอกล่ออ๋อต้องให้เพื่อนไปก่อนหลอกล่อหลอกล่อหมดกระสุนแล้วดีโง่ไปแล้ว <laughs> หมดกระสุนยิงไม่โดนโอ้มือสไนโคตรควายเลยครับตัวนี้เอ้ยไปก่อนไปก่อนเชี่ยเดี๋ยว เราบังเพื่อนเอ้ยไม่ใช่เพื่อนบังเราเราตายแน่นี่ไง นี่ครับเห็นมือสไนป่ะครับอยู่ด้านซ้ายผมนะด้านซ้ายมือผมอะที่มันเป็นใยแมงมุมหน่อยอะ โอเคโอเคผมไปแล้ว โอเคโอ้มันยิงผมมันยิงผมเอ้ยเล่เล่เล่ เล่เล่เล่ยิงไม่โดนไอ้โง่มือสไนกากากไอ้เหี้ยไปแล้วยันแม่กากชิบหายเหี้ยโง่ เล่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 ยืนอันนี้ยืนนิ่งๆเลยเอ้เล่เหี้ยยันแม่อุ้ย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 ไม่น่าเลยไม่น่าเลยยันแม่สไลด์หนอนไอ้เหี้ยโอเคโอเค โอเคเล่เล่เล่ เล่เล่เล่ เล่เล่เล่เหี้ยเหี้ยเหี้ยเอาไงดีวะ ไปตรงนี้แล้วกันแม่งมึงยิงแม่นแล้วแม่งยิงแม่นแล้วโอ้พ่อมึงตายเหี้ยยันแม่ ยันแม่เหี้ยยันแม่พ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ ยันแม่ ไอ้เหี้ยโอ้กูติดคุกคนเดียวโอ้แสดงว่าด่านนี้ง่ายแต่กูควายเหี้ยเอ้ย เอาท่านผู้ชมผมต้องผ่านให้ได้เลยเพราะตอนเด็กผมเล่นเทพมากเกมเนี้ยผมไม่อยากจะโม้อะเพราะว่าหลบแบบเนแมทริกเลยครับ โอ้โหแบบ เกมเนี้ยผมบอกเลยว่าสรรพคุณของผมนะผมเทพมากอะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันให้ผมทำอะไรนะ หรืออยากจะให้ผมปลดระเบิดผมก็งงๆอยู่เลยโนเกมกากนะครับISQ นะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ part หน้าผมอาจจะเล่นเป็นมือ sniper ก็ได้นะครับจริงๆนะครับ <laughs> เพราะว่าผมชอบเล่นเป็นไอ้นี่มากกว่าเล่นเป็นโจรมากกว่านะครับเพราะว่ามันเท่ครับมันมันกว่านะครับดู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 นะครับเอ้เล่เล่เล่เอ้เล่เล่เล่ยืนนิ่งๆเอ้เล่เล่เล่ไม่เห็นนะดิ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อเลื่อนมองอย่างนี้ด้วยโอ้มองอยู่นู่นเอง เอ้ยเล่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 โอเคพอครับไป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  เดี๋ยวกูติดคุกเดี๋ยวกูติดคุก เฮ้ยไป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 เร็ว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 ผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อนโอ้เกมนี้ครับต้องใช้ทักษะคือทักษะการหลบหลีกนะครับแล้วก็ สมาธินะครับว่าเออ sniper มันจะยิงมาหาผมนะครับ นี่ต้องกวนตีนที่สุดเล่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 นี่ไงไปแล้วไอ้เหี้ยโง่ความไวเหนือแสง เฮ้ยเล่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 เดี๋ยวแม่ไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้มันยิงเพื่อนมันยิงเพื่อน เชี่ยโง่ยิงเพื่อนนี่นี่นี่ไปแล้วเหี้ยเดินแบบชิวๆมึงจะเดินชิวหาแม่มึงเร็วๆ เหี้ยแม่โอเคโอเคโอเคซึ่งจะมีสติกเกอร์ให้พิมพ์นะโอ้โหโอ้ใส่แว่นหน่อยแล้วกันโอ้โห อย่าแม่ทำเป็นเซียนนะโอ้โหตอนนี้กูทำเป็นเซียนก่อนโอ้โหมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้โง่นี่กูเดินมาแล้วเอาละ ด่านสุดท้ายอะไรเลเลเอ้ยไม่โดนอะไรเลเลเชี่ยเชี่ยเชี่ยไปแล้ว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 เชี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยโดดลงไปแล้วเฮ้ยไปแล้ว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 ขอกูขอไอ้เชี่ยกูขอไอ้เชี่ยแม่งมึงเชี่ยแม่งกูตาย เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยเหี้ยแม่เกมกากชิบหายไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยแม่หรือว่ากูกากกันแน่วะไอ้เหี้ยโอ้ไปไปไปเหี้ยแม่ติดซังเตอีกแล้วกูไอ้เหี้ยเหี้ยแม่ไปฮ่องกงฟรีไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยแดกอีกแล้วไอ้เหี้ยข้าวแดงเหี้ยข้าวแดงกับโอเลี้ยงเหี้ยแม่เหี้ยเอ้ย เอาไหมเอาไหม เฮ้ยประมาทมันมากเกินไปว่ะ ผมจะเล่นให้ผ่านนะจนกว่าจะผ่านโอ้โห โอ้คุณอะไรเนี่ยไอโดอิงอะไร powerpoint ช่างแม่งอังกฤษตกกูไอ้เหี้ยช่างแม่งเหอะอะไรโมลี่แก๊งสเตอร์ไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยชื่อแต่ละคนไอ้เชี่ย เหี้ยแม่ไอ้เชี่ยโคตรเชี่ยเลย แก๊งมาเฟียไอ้เหี้ยโอ้นั่นน่ะมือสไนแสงวับวาบนั่นคือมือสไนนะครับ นี่เราเป็นโจรนี่เราต้องอย่างงี้อะไรเล่เล่อะไรเล่เล่นี่ไงไปแล้วอะไรเล่เล่เฮ้ยแล้วมึงหมุนหาพ่อมึงนี่เฮ้ยส่งอันนี้ไป ไอ้ยิ้ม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 มีอะไรกวนตีนอีกไหมไม่มีเหรอโอเคเฮ้ยโมโหโมโหผมส่งโมโหไปเฮ้ยกวนตีนโอ้โหกูทำเซียนไอ้เหี้ย <laughs> ไปถึงตายเลยเหี้ย เหี้ยแม่กวนตีนแม่งมากเกินไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเหี้ยแม่ เอาใหม่อย่างนี้ต้องเอาใหม่ไอ้เหี้ยคอตกใส่หัวใส่กูด้วยมึงดูมึงดูตัวละครแม่งยังเบื่อหน่ายกับกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย โอเคนะครับก็วันนี้ก็โอ้โหบ่าวเตานะครับก็มาเล่นโซโล่คนเดียวนะกับ คนออนไลน์นะเกมนี้ออนไลน์นะหนุกนะ ถึงมันไม่มีอะไรมากไม่มียิงปืนแบบสนั่นสะเทือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันแบบเป็นเกมที่แบบอะไรว่าวัดใจเขาเรียกว่าวัดใจไง นะครับ ซึ่งถามว่าผม เก่งสไนไหมบอกตรงๆว่าไม่เก่งเลยนะครับ ยิงแทบไม่โดนเลย โอเคฮัลโหลเลเลอันนี้ไปแล้วกูไอ้เหี้ย เฮ้ยส่งแว่นไปโอ้โหกูหล่อกูหล่อไอ้เหี้ยโง่ โอ้โห เจอนี่เจอสูตรกูสูตรใบเด็กกูไอ้เหี้ยนี่ไงโอ้มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น มันอยู่นี่เอ๊ะอย่าแม่ผมล้อเลียนมาได้อี โอ้ใส่แว่นใส่แว่นต่อไอ้เหี้ยเฮ้ยเชี่ยไม่โดนดิเชี่ยไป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 แล้วพวกเราไปแล้วพวกเราเฮ้ยได้ได้เลยได้เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไรปวดขี้ไอ้เหี้ย เหี้ยแม่เสียงโคตรเหี้ยเลยเหี้ยแม่ก็เหี้ยขนาดไหนกันนะฮะนี่ไงขนาดไหนกันนะฮะนี่ไงกดเข้าไปเหี้ยโหมึงดูเพื่อนดิโอ้ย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 เหี้ยนี่ เหี้ยนี่อะไรเนี่ยบีบอยพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแม่ไปด้วย กูต้องไปกับมึงด้วยกูต้องไปกับมึงด้วย กูต้องไปกับมึงด้วยไอ้เชี่ยนี่ไงหลอกล่อเอ้ยกูผ่านแล้วกูผ่านแล้ว ควายควายชิบหายโง่โง่บันไลโง่ชิบหายเหี้ย โง่กว่าควายก็มึงนั่นแหละไอ้เหี้ยโง่กว่าอามีบ้าก็มึงนั่นแหละไอ้สัตว์เจ็บแม่สมองอามีบ้าไอ้เหี้ย โง่กูรอดแล้วกูรอดแล้วโอ้ Tap to start open timer อะไรของมึงเนี่ยไอ้เชี่ยหนอนไอ้เชี่ยนิ้วนี่หว่าไอ้เหี้ย โอเคโอเคโอเคอ๋อได้ตังค์แล้ว เอออีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะโอ้มันเป็นเกียรติแก่เรานะที่เราขาดเกมนี้ไปกี่ปีนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 ปีนะไอ้เหี้ยเออที่ขาดหายเกมนี้ไปนานนะแล้วกูนับทำไม10วะไอ้เหี้ยเอ้ย ใช่ไหมโอ้โหอย่างนี้ผมต้องระดับไอน์สไตน์โรเบิร์ตโดนี่จูเนียร์แล้วนะครับโอ้โหโอ้โหอะไรกันตรงนี้อันนี้เนี่ยโอ้ยเหี้ยมึนว่ะโรเบิร์ตโดนี่จูเนียร์นั่นมันบทโทนี่สตาร์กไม่ใช่เหรอ โอเค อะไรเล่โอ้ผมไม่ได้เล่นนานเออนี่เงินนี่เงินเอ้ยโอ้โหเท่มากเท่มาก อย่างนี้ต้องเอาอะไรดี ไม่โดนไอ้เงี้ยเฮ้ย อย่างนี้ต้องไปตรงนี้ เล่เล่เล่ เล่เล่เล่นี่ครับผมหลอกล่อมันอย่างนี้เว้ยเอ้ยระวังระวังระวัง เฮ้ยเชี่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 ยออกมาเชี่ย เหี้ย ไอ้เหี้ยตายเลยพ่อมึงไอ้เหี้ย เหี้ยแม่โดนระเบิดตายหาแม่มึงไอ้เหี้ยโอ้โหคอตกกันไปแถวเลยเฮ้ยมันได้กินข้าวแดงนะไอ้หนูเฮ้ยเหี้ยแม่เจ็บใจ เหี้ยแม่ เชี่ยช่วงโควิดกูกะจะมาหา KFC แดกเหี้ยแม่ไอ้กูก็เหมือนกันเฮ้ยกูก็เหมือนกันอีเชี่ยขนาดไหนกันนะฮะ ไอ้เหี้ยเงยไม่ได้เรื่องเลยมึงดูดิเหี้ยเกมไม่โคตรจังไรอ่ะทำสายหัวใส่กูด้วยเหี้ยโคตรเหี้ย เหี้ยแม่ เฮ้ยแต่เกมนี้นานแล้วนะครับเก่าแล้วโอ้โหตั้งแต่ผมแบบกี่ขวบได้วะพอปม.1อ่ะเออม.1อ่ะที่ cast เกมแรกๆอ่ะตอนนั้นอ่ะ โอ้โหเกมนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่แบบถ้าเล่นกับเพื่อนนะกูบอกเลยเหี้ยฮาขี้แตกอ่ะ บอกเลยแต่พอดีว่าเพื่อนผมเขาไม่ค่อยนิยมเล่นเกมนี้กันนะเออผมก็เลยมาโซโล่เดี่ยวนะครับ เอ้ยด่านนี้ด่านตำนาน ด่านที่กูเล่นตอนเด็กๆเอาไงดีวะ จะไปตรงซอกเดิมแล้วกันผมไปตรงซอกเดิมไว้ นี่ครับผมบอกเลยว่าด่านวัยเด็กของผมนี่ผมชอบไปซอกนี้ครับซอกเดิมผม โอเคครับแล้วก็เดินไปตรงนี้โอเค กดเข้าไปนี่นี่นี่โอ้ยห้องน้ำห้องน้ำโอ้ยมือสไนมือสไนมันแม่นมากมันแม่นมากเฮ้ยอย่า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 ให้มันจับเราได้อย่าจับทางเราได้โอเคโอเคโอเค ผมเล็งไว้แล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันหมดกระสุนมันหมดกระสุนมันต้องชักมันต้องชัก มันต้องชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุกเฮ้ยไปแล้ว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 โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยมึงระวังดิเชี่ยยัยแม่เอ้ยเราจะได้กิน KFC จะได้กิน KFC ยัยแม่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 ข้าวไก่วิ่งแซบโอ้ยข้าวไก่เขียวหวานวิ่งแซบได้แดกแล้วเว้ยเชี่ย อะไรวะเนี่ยมันมีแต่ข้าวเขียวอะแกงเขียวหวาน KFC เหี้ย เหี้ยกูงงโอ้โหชนะเอ้ยนี่มันหน้ากากคานอนี่โอ้โหมันหล่อครับ เย่ได้กิน KFC แล้วเย่แม่เยี่ยมไปเลยเย่ชักว่าวชักว่าวแม่มึงไอ้เหี้ย โอเคครับก็ผมก็จะมาเล่นถ้าผมว่าผมเล่นโหมด Thief เนี่ยผมว่าน่าจะเบื่อนะผมขี้เกียจแบบ เล่นมือ sniper part หน้าเลยอ่ะผมก็จะแบบเล่น part นี้ดีกว่านะครับเพื่อโชว์ความแม่นของเรานะ โอเคครับเริ่มกันเลยครับ นะมาแล้วไอ้เตามือสไนโอ้โหเหมือนหล่อโอ้โหยังแม่ยืนตรงหน้าต่างเหมือนหล่อไอ้เหี้ยยังแม่โอ้โหหยุดไอ้พวกเหี้ยนี้ให้ได้โอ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 ้เข้ามาไอ้เหี้ยโอ้โหนี่ skin แม่มดหรือ skin เหี้ยอะไรเนี่ยมึงเจอเกมกากกูไอ้เหี้ย ยังแม่แค่ชื่อก็จังไรแล้วว่าบ่งบอกถึงความบ่งบอกถึงตัวมึงได้เลยว่ามึงจังไรน่ะเนี่ยอ๋อนี่แสงกูเองแสงวิบวับเนี่ยแสงกระสือเนี่ยไอ้เหี้ย อ๋อนี่ครับเราซูมได้อย่างนี้นะโอเคนี่คือซูม หน้าแล้วหันลำกล้องก็ได้จะด้านซ้ายนะแล้วมันอยู่ไหนกันวะฮะโอ้อยู่นู่นเองเหรอลูกนะ หลบอยู่ตรงนั้นเหรอลูกฮะโอ้เต้นจำบาใส่กูไอ้เชี่ยนี่หมันไส้หมันไส้เชี่ยเราหาแม่มึงไอ้เชี่ยเอาเชี่ยเชี่ยคว้างใส่กูด้วยเฮ้ยเชี่ยหมดเชี่ยเอ้ย เฮ้ยนี่ไงเชี่ยวูบดิเชี่ยโง่ชิบหาย เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยนี่ไงวูบไอ้เชี่ยนี่เจอกูมือสไนเชี่ยนี่ไงเชี่ยเหลือตัวเดียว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 พอตัวเดียวพอนี่ไงเชี่ยโอหมดแก๊งเลยฮะนี่หมดแก๊งเลยอยู่ไหนเนี่ยเอ้า เรานี่ชนะแล้ว ฮะ โอ้โหคอตกเลยโอ้โหเฮ้ยเจ็บใจเจ็บใจมือสไนมันแม่นเกินโอ้โหไม่อยากจะโม้โอ้โห เก่งเกินอ่ะโอ้โหไอ้เชี่ยโอ้ยแม่เป็นการจับมือกันด้วยไอ้เชี่ยงั้น เล่นโหมดสไนต่อดีไหมอ่ะอยากเล่นโหมด Thief ก็จริงเล่นโหมดสไนบ้างนะครับเพื่อจะได้เห็นรูปใหม่ๆในการเล่นของผมมากขึ้นไง ใช่ นะครับโอเคเราก็มารอกันตรงนี้นะครับเราก็จะมองหน้าต่างว่าจะมีพวกเหี้ยตัวไหนมาอีกนะครับก็อนาคินผมอยู่สูงกว่าคุณนะอะไรประมาณนี้อนาคินก็อยู่สูงกว่าเจ้า เจ้าควรต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วม <laughs> นี่ไงไอ้เชี่ยแม่งนะครับซึ่ง skin นะก็เขาไม่ได้จ่ายนะคุณสามารถหาเลือกสรรเอาได้เลยนะครับผมนะถ้าเต้นถ้าอะไรอย่างงี้ก็เขาทำออกมาดีนะเฮ้ยไม่โดน ยายแม่ทำเป็นเหนื่อยเชี่ยยายแม่หมันไส้ยายแม่หมันไส้โอ้ยวูบวูบไปไม่วูบไม่วูบ เฮ้ยหมันไส้เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยพ่อมึงเหรอมันใส่กอมาไอ้เชี่ย เย็ดแม่นี่ไม่ตายเฮ้ยท่านผู้ชมไม่ตาย ไม่ตายเฮ้ยเชี่ยแล้วเฮ้ยผมว่าจังไรแล้วเว้ย ไม่ดีวะ เชี่ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ยเชี่ยแล้วเฮ้ยไม่โดนเชี่ยไม่วูบกระสุนวูบไอ้เชี่ยยะแม่ เชี่ยแล้วมันได้โอกาสมาแล้ว เชี่ยเชี่ยมันได้โอกาสแล้วมันได้เหลี่ยมมาแล้วไอ้เชี่ย สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าไงเชี่ยสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าโกรธแล้วโกรธแล้วมึงโกรธอะไรเชี่ย ยะแม่มึงโกรธอะไรเหี้ยแม่งมาดิเหี้ยเรียงตัวยะแม่ assassin ไอ้เหี้ย assassin ยะแม่เอ้ยพ่อมึงเหอะเฮ้ยไปไหนวะไปไหนวะอ๋อมันจะไปไหน เฮ้ยมันจะไปไหนหายไปไหนแล้ว เชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่ทันเชี่ยไอ้เชี่ยโอ้หมดโอ้ยเชี่ย เย็บแม่ โอ้โหอย่างน้อยก็ได้กี่คนว่า2คนใช่ไหมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกวนตีนที่หมาย โอ้ไปสังเตกับกูซะไอ้เหี้ยโอ้ยไม่น่าเลยโอ้ย นะครับโหมด sniper โอเคไปแล้วไอ้เหี้ยแม่เปลี่ยนโหมดไอ้เหี้ยเล่นไม่เก่งกูเล่นไม่เก่งไอ้เหี้ยด่านแบบเนี้ย แม่ก็ต้องเล่นอันนี้ถ้าเล่นรู้สึกแบบว่าเฮ้อแบบ professional หน่อยอะ จริงๆอันนี้มันไม่ยากเหรอมันไม่ง่ายเหรอมันยากเลยแหละครับแล้วก็ไม่ยากแล้วไม่ง่ายครับในเวลาเดียวกันนะงงไหม นะครับเป็นเกมแบบ ทดสอบสมองเราด้วยนะแบบ โอ้โหแบบว่ามึงจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหซึ่งเป็นอะไรที่เชี่ยมากนะครับแต่ว่ามันก็เล่นมันเพลินเอานะแบบตลกตลกขำๆกักกากอ่ะนี่ไงอะไรเลเลอะไรเลเลอะไรเลเลเตเรียติเตเตเตดูเรติเตเตเตไปแล้วจ้าอินเดียสไตล์เอ้ยพ่อมึง แล้วเสียงมันเอ้ยเชี่ย เฮ้ยวูบเลยเหรอเฮ้ยไปไปไปโอ้โห พ่อมึงเหรอไอ้เชี่ย ยะแม่มึงเล่นแบบนี้มึงเล่นในคอฮอปเถอะไอ้เชี่ยยะแม่ระเบิดพ่อมึงขนาดนี้เหรอไอ้เชี่ยยะแม่พ่อมึงไอ้สัตว์ยะแม่โจรไอ้เชี่ย ยะแม่กูตายคนเดียวด้วยไอ้เชี่ย ยะแม่ sniper หัวควายยะแม่จังไรเหี้ย ยะแม่ด่าเป็นแรปแม่เลยไอ้เหี้ยหมันไส้ไอ้สัตว์ ยะแม่เหลือโอ้แล้วมีขวานสันขวานนี่ไว้ทำเหี้ยอะไรวะ เหี้ยจามหัว ยะแม่เกมกากเฟลส อะไรโคตรจัดนะครับก็โอ้หน้ากากเจสันไว้เหี้ย พร้อมแล้วอ้อยแม่เมือง hotel โรงแรมม่านรูดเหรอไม่ใช่แล้ว เหี้ยแม่ อะไรเลเล อะไรเลเลอะไรเลเลโอ้ไปตรงนี้แล้วกันเหนื่อยหาแม่มึงไอ้เหี้ยนี่ผมเล่นนิ้วเดียวนะเนี่ยผม รักรักรักเอ้ยรักรักรักอย่าทำอะไรเลยกูขอละ กูขอละไอ้เหี้ยหนุ่มคนนี้ยังโสดยังซิงกระดิ่งแมวก็เล็กเล็กเล็กลูก ลึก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  ลึกลึกลึกโอ้โหทำอะไรไม่ได้ นี่ professional นึกว่าโปรดีเหี้ยโง่นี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 ่กู professional ไอ้เหี้ยนี่หันดูนี่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปลี่ยนทางบ้างไอ้เหี้ย แม่ได้โอกาสแล้วเอ้ยอุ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 ้ยเจ็บนี่ไปทางนี้ทางนี้ป้องกันน้อยเอ้ย โดนไหมไม่โดนโอ้ยเหนื่อย กูจะตายโอ้ควายชิบหาย เฮ้ยได้เวลาแล้วไอ้เชี่ยไปแล้วโอ้ยเบ่งขี้เชี่ยโอ้โหนี่ sniper นี่ควายมาก sniper ตัวนี้ควายมากเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเฮ้ยเหนื่อยเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยดิเชี่ยวิ่งวิ่ง <laughs> วิ่งเหนื่อยอ่ะแม่มึงเอ้ยชนะแล้วโอ้โหควายเหี้ยโง่ชิบหายเหี้ย โอ้ sniper โอ้โหโง่โง่โง่มากเลยครับโอ้โหไปซื้อปืนของเล่นเด็ก20 บาทมายิงเถอะครับโอ้โหยิงไม่โดนนะโอ้ มึงเคยเห็นไหมไม่มีการ20 บาทไอ้เหี้ย โอ้โห เจ้าแม่ โอเคครับก็ไม่มีเหี้ยอะไรแล้วครับก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะว่า เออก็หายกันไป3ปีนะกับเกมSniper vs Thief นะก็เป็นเกม sniper ปะทะโจรนะที่อะไรนะที่ไปปล้นธนาคารใช่ไหมเออแล้ว sniper ต้องยิงเพื่อให้โจรไปติดคุกให้ได้อะไรประมาณนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วดูครับยังไม่สองเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับก็รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็นะครับแต่รันเตาคนนี้ก็รักเหมือนเดิมรัก I love you too much loving you too much so much very much act now ไม่รู้ว่าเธอทำยังไงถึงเดาเฮ้ย <laughs> โอเคครับก็แค่นี้แหละบ๊ายบายไม่มีอะไรจะพูดแล้ว see you next time.